นะคะ เรามีแขกรับเชิญจะมาร่วมตกปลากับเราค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาตกปลาโลมาในซอยนะคะ
นั่นคือน้องมิ้น
นั่น เย้
ณวิดานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกปลากันบ้านเราอยู่ใกล้กันและใกล้ตกปลานี้มาก มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอยู่ในกระเป๋าด้วยคะ
เอามาเผื่อค่ะ มันคือน้ำบ๊วย
โอ้ย ที่สุดไปเลย
เป็นไงพี่น้องไหมคะ
ค่ะ
ที่สุดบอก
น้องมิ้นปั่นรถถีบมาเนอะเจ้า
แม่นเจ้า
มีน้องคนงามปั่นรถถีบมาค่ะ
ใส่ในนี้ก้องแกงก้องแกงบอกรู้เรื่องว่ามันเป็นอย่าง
เจสค่ะวันนี้นะคะ เรามีน้องมิ้นคนสวยนะคะ น้องมิ้นนวิดามตกปลากับเราหน้าบ้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะหน้าบ้าน
คันเบ็ดสีชมพูในตำนานดูซิว่าปลามันจะกินไหม
ถูกต้อง
แล้วเราจะได้ไหม แต่เราคิดว่ายังไงเราก็ต้องได้แน่นอนค่ะ
เป็นพี่สาวของเราเรียบร้อยวันนี้พี่พลอยคิดว่าจะได้ปลากี่ตัวคะ
ห้าสิบตัวค่ะ
เอ๊ะ
เอ้ย ไม่ใช่น้องดีเจภูมิพูดไม่ได้เลยเนี่ย
เออ ส่วนนี้นะคะ วันนี้มินได้ปลาห้าสิบเอ็ดตัวค่ะ ไปกันต่อ
กำลังพอกิน กำลังพอกินกำลังพอกิน
โอ้ใช่ใช่บอกเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ รอดูว่าจะได้อะไร ปลานิลที่เราตกได้นะคะ ทั้งหมดใหญ่สุดนี่รู้สึกจะไซส์ตัวโลป่ะคะ
โลโลครึ่งสองโลก็มี
โลครึ่งสองโลก็มีโอ้โห เยอะกันเพลินเลยค่ะ
เราจะเป็นมันบดครัวซองโกโก้ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้แต่แต่แต่ หนึ่ง
อ่า
เอ อ
ได้อยู่กลางบ่อนี่แหละปลานิล
ได้อยู่ เนี่ยแหละ ได้อยู่เท่ากับได้
โอเค
เราก็วาง
ได้ปลานิลของเราวันนี้นะคะ ไซส์โลหกนะคะ รถติดคนเดียวกับเจ้า
แม นกับคนเดียวเจ้า
เจ้าโอเคค่ะ ขี่ตามมาเลยนะคะ ขี่ตามมาเลยค่ะ นี่ เรา แล่ หนังกับเนื้อนะคะ แยกกัน นี่คือมีดที่เราคมที่สุดในบ้านละ ตะกี้รู้สึกอาการเหมือนจะเป็นนิ้วล็อก <laughs> มีดเล็กจัด ปลาไซส์โลครึ่งใช้มีดเท่ากับคัตเตอร์
เอ็นดู
เอ็นดูมากค่ะน่าเอ็นดูขนาด เดี๋ยวเราจะเอา หนังมันไปทอดนะคะ เอาเนื้อไปทำ ลาบปลานิล ได้ก่อนสาวเชียงใหม่ อันนี้นะเจ้า เฮาแยกมาแล้ว เป็นระหว่างจิ้นป๋า กับหนังป๋า แยกหนังกับจิ้นไว้นะเจ้า
อืม
แม่บ้านยุคใหม่แทนที่เขาจะลากเอา เขาอาจจะโดนโบ๊ะบะจากข้างบ้าน
ตรงนี้ จริงเราทำเป็นลาบเราก็ต้องเอาไปปั่นนะคะ
เราจะเน้นปั่นเอาเพื่อความละเอียดมันได้
ยุคใหม่แล้วหมดยุค
เด้ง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 อันนี้มือไม่ได้สั่นนะคะปลามันเด้ง
ปลามันเด้งมีแบบสดมากไง
ใช่
ใช่นี่
สั่งมาเลยจ้า
เดี๋ยวมันจะต้องมีหลายคนบอกว่า ลาบโลกาถึงจะลำแต่ว่าเราเน้นเอาสะดวกมากกว่านะเจ้า
มันจะจ้า
มันจะจ้ามันก็จะโดนเดือดเลยนะ นี่ ลาบปลาของเฮานะเจ้า ส่วนหนังนะคะเราใส่เกลือนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆนะคะ เราจะทำการคั่วลาบปลากันนะเจ้า วันนี้ กระดูกกับซี่โครงเก็บไว้ก่อนเนาะ วันนี้ฟังเจ้ามีแขกมากินข้าวที่บ้าน เริ่มจากใส่น้ำก่อนเลยบ่ต้องนัก ให้มันเดือดเห็นน้อยก่อน
เราทำอะไรกันคะพี่พลอย
คั่วลาบค่ะ
คั่วลาบแล้วนะอ๋อคั่วแบบนี้เนาะ
คั่วกับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าค่ะ
ใส่น้ำอีกหน่อย
ทำไปใส่น้ำไป
คำเมืองเปิ้นฮ้องว่า
ต้นทองว่า
แกงจิ้นใส่น้ำนักๆแกงผักใส่น้ำน้อยๆแม่นยายสอนมาเพราะว่า
อ่านี่คือเทคนิค
น้ำในผักมันจะออกมาแต่น้ำในจิ้นมันจะ
มันจะแห้งแห้งเหือดไปแต้ว
แม่นมันจะใช้น้ำในความสุก
ๆมันสวยนะคะคนดูทำตามได้
ต่อไปค่ะปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย ผง ชูชีพ มีอะไรก็ใส่นะคะ น้ำปลานิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกัน ต้นหอมผักชีผักชีเลื่อยนะคะ หั่นเสร็จใส่ไปเลย ถ้ากินกับผักแพรวนี่คือที่สุด หอมบักแควนเนาะ นี่เราไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นแบบเป็นปลา หอมด้วยนะอันนี้เป็นเมนูลดน้ำหนักได้ ถ้าใครขี้เกียจไปตกปลาหรือไม่ตกปลาก็ไปตลาดแล้วก็ ซื้อ ชิ้นเนื้อปลามาก็ได้นะจ๊ะ เห็นหน้าตาสีอย่างนี้นะคะ แซ่บมากบอกเลย อืมอร่อย ติดเค็มๆกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะเจ้า ลาบปลานิลของเฮานะคะแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้าก็คือ
ต้องคืออย่างจะ
ใส่หนังปลากรอบ โรยมันลงไปนี่หนังปลากรอบขนาดไหน ถามใจเธอดู คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าใดก็
เป็นอย่างเหรอ
ใส่หนังปลากรอบรวยมันลงไป
อ่าโรยมันลงไปอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือหนัง
เปิ้นบ่ได้บ่ได้ฮ้องว่าโรยนะเปิ้นฮ้องว่ารวย
ต้องเป็นโรย
รวยมันลงไปนะเจ้า
โรยมันลงไปเจ้า
ย่อเจ้า
มาชิมก่อนเลยไหมเอาแบบ first impression เลยบอกเรามาชิมกันนะคะลาบของเรา
นี่วิธีการ
นี่เป็นกินวิธีกินที่ถูกต้อง
วิธีการจับนะคะทุกคน
หนึ่งสองสาม
เออ
อืม อืม
มือมันใหญ่มาก
อืม
แล้ว
อืมโอ้โหอร่อยจนหูฟังหลุดอ่ะอืม
โอเคค่ะชักเริ่มไม่เชื่อแล้วค่ะเดี๋ยวจะลองกินดูเองบ้าง
ลองกินอร่อยมากนะคะทุกคน ขอแถมกำ
ไม่เอาน้ำมาโรยเหรอ
นี่ค่ะ
แมนยูไก่เพื่อความมัน
ดู
กากไก่
อืม
เหมือนลาบก่อน
เหมือนลาบเลยแต่ว่า พอเป็นลาบปลา
มันจะนิ่มกว่า
จะนิ่มกว่าแล้วมันจะไม่รู้สึกว่าแบบมันแข็งๆอ่ะ
อืม
คือรสชาติเหมือนปุยนุ่นเลยอ่ะอร่อยมากปลาสดมากค่ะทุกคน
นี่ ปุยนุ่น ปลาสดค่ะ
ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ
เสียชีวิตเมื่อกี้
นี่ถ้าไม่ได้พี่พลอยคือคงไม่เคยกินแบบลาบปลาคั่วมาก่อน
อืมลาบปลานิลคั่วเจ้า
อืม อืม
แกงอ่อมหมู
แกงอ่อม
แกงโฮะน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องแต่เราไม่อ่องนะคะถึงจะอ่อง
น้ำพริกหนุ่ม อันนี้
อันนี้เป็น
หลามบอน
หลามบอนทำมาจากฉลามมันก็ชื่อหลามบอน
นี่ แกงหัวปีใส่ไก่เจ้า
แมน
โอเค
ค่ะ
บะเมืองค่ะ
ส่วนอันนั้นก็ปลาปลาทั่วไปนะคะทุกคน
บะเป็นคนเมืองเนาะ